ปศุสัตว์เขต 3 บูรณาการ ยกระดับหม่ำชัยภูมิ ของดีประจำจังหวัดชัยภูมิ วันที่ 20-21 สิงหาคม 2567 ปศุสัตว์เขต 3 นายสัตวแพทย์ชุมพลบุญรอด มอบหมายให้ส่วนสุขภาพสัตว์ และส่วนมาตรฐานการปศุสัตว์ ประสานกำลังกับด่านกักกันสัตว์นครราชสีมา ปศุสัตว์จังหวัดชัยภูมิ และปศุสัตว์อำเภอในพื้นที่ ออกตรวจให้การรับรองฟาร์ม ที่มีระบบป้องกันโรค และการเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะสม GFM และฟาร์มปลอดสารเร่งเนื้อแดง แก่ผู้ประกอบการฟาร์มโคเนื้อที่เป็นแหล่งต้นกำเนิดหลักในการแปรรูปหม่ำชัยภูมิจำนวนทั้งสิ้น 12 ฟาร์ม ในพื้นที่อำเภอเมือง บ้านเข้า หนองบัวระเว แก้งคร้อ จตุรัส เทพสถิต บำเหน็จนรงค์ซึ่งการดำเนินงานในโครงการดังกล่าว มีจำนวนฟาร์มโคเนื้อที่ผ่านการรับรอง ยอดสะสม รวม 19 ฟาร์ม โดยเป้าหมายมีจำนวนฟาร์มที่ส่งเนื้อโคให้ผู้ประกอบการแปรรูปหม่ำชัยภูมิจำนวน 30 ฟาร์ม ซึ่งทางทีมปศุสัตว์เขต 3 ได้มีการวางเครือข่ายเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อ ทีมงานปศุสัตว์อำเภอ ทีมงานปศุสัตว์จังหวัด ในพื้นที่ให้มีระบบการเลี้ยงและการจัดการอาหาร ให้ได้รับรองมาตรฐานให้ครบตามเป้าหมายต่อไป ปศุสัตว์เขต 3 หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการยกระดับฟาร์มโคเนื้อตามมาตรฐาน GFM และฟาร์มปลอดสารเร่งเนื้อแดงนี้ จะทำให้ผู้บริโภคหม่ำชัยภูมิ ซึ่งเป็นของดีของฝากประจำจังหวัดชัยภูมิ เกิดความเชื่อมั่นในแหล่งที่มา ความสะอาด และปลอดภัย ไร้สารตกค้าง เพื่อให้สมกับจังหวัดชัยภูมิเป็นเมืองหม่ำโลกต่อไป